ครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านครับ พบกับพี่อ้วนกับ ช่องพี่อ้วนฉึกๆ Channel นะครับนะวันนี้ พี่อ้วนจะพามา เผาถ่านนะครับ เตาที่ 16 17 นะครับนะครับ14 15 เห็นไปแล้วนะครับ อันที่ว่าเรา วางแบบตั้งๆใช่ไหมฮะ วันนี้ผมมีของเล่นใหม่มาให้ดูครับก็คือ เตาแบบน้ำมันนะครับ ที่ตาอ้วนไปดูตาม YouTube แล้วก็ไปให้ช่างทำให้นะครับ นะ แล้ววันนี้เราจะมาทดลองว่าสิ่งที่ตาอ้วนไปทำนะมันได้ผลไหมนะครับ หรือว่ามันจะต้องไปปรับปรุงในการ ทำอีกนะครับ วันนี้เราก็ ไปดู กันเลยครับผม นี่นะครับก็คือเตา น้ำมันของพี่อ้วนครับนะ ก็จะมี ถังเผาไหม้นะครับ ถังเผาไหม้ก็จะเป็นทำมาจาก ถังคอมแอร์เก่านะครับนะ เรามีก็จะมีกระปุกน้ำมันเครื่องเก่านะครับอันนี้ ดัดแปลงมาจากโหลใส่ขนมนะครับ แล้วก็พัดลมนะครับพัดลมที่ทำเตาจรวดเป็นขวดนั่นแหละครับ แบบรุ่นปรับได้นะครับ ใช้ไฟฟ้าวันนี้เราจะ ลองจุดดูครับ วันนี้เราจะลองจุดข้างนอกก่อนนะตอนนี้จะเห็นว่าผมใส่น้ำมันข้างในนี้ไปแล้วนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องใน ถังเผาไหม้ไว้แล้วนะครับ เราก็จะมาลองจุดกันเลยครับ เราก็จะการจุดเราก็จะจุดใส่แบบกระดาษลงไปก่อนเลยครับ กระดาษลงไปเลยนะฮะ ใส่ไปในห้องเผาไหม้แล้วครับนะครับ ผมขออนุญาต ไปจุดก่อนแล้วกันครับเดี๋ยวถ่ายหลังที่จุดให้ดูนะครับ ก็จะเห็นว่าไฟ ลุกแล้วครับ เราจะให้ไฟติดน้ำมันก่อนนะครับ นะครับ ไฟก็ เริ่มลุกแล้ว จุดนะครับ นี่ครับ เมื่อเราอุ่นเราก็จะอุ่นเตาก่อนนะครับ อุ่นเตาใช่ไหมครับ ไฟก็จะลุกโหมเลยครับ เห็นไหมฮะไฟ ของเรา ก็จะลุกขึ้นเลยครับ เห็นไหม ไฟแรงเลยครับ ถือว่าแรงได้การเลยละครับเห็นไหมฮะ จะเห็นว่ามันไหม้สีข้างนอกด้วยครับ ไฟแรงเลยครับ ถังหนึ่งเนี่ยเราผ่อนไฟผ่อนลมหมวกพอก่อนครับ นี่เราพอก่อนครับถังหนึ่งเนี่ย ส่วนถังสองก็โอเคแล้วครับ ตอนนี้เราก็ จะเอาเตาเขาไปใน ก้นปากปล่องของเรานะครับ เดี๋ยว ขออนุญาตเอาเข้าไปสักครู่ครับ นี่ครับ ผมก็ เอาใส่ไปในเตาแล้วครับ พุ่งขึ้นอย่างแรงเลยครับ ฟังจากเสียงครับดังบุ๊บบุ๊บบุ๊บเลยครับ ไฟถูกดูดขึ้นไปนะครับ ตอนนี้เราเริ่มตอน9 โมงเหมือนเดิมครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้ จะใช้เตาแบบน้ำมันนี้ เตาเราจะติดกี่โมงนะครับ โอเคครับผม จะเห็นว่าผม ได้หยดน้ำมันลงไปแล้วครับ เห็นไหมครับหยดติ้งติ้งของเรานะครับปล่อยไปทีละนิดครับ ไม่เยอะครับ ตัวโน้นก็หยดเป็นสายนะครับ นี่ครับ เราถ่ายให้ดูไฟครับ ไฟข้างล่างเห็นไหม ตรงนี้ก็จะ แดงเลยครับ ตอนนี้ 10:50ครับ ผ่านไป ชั่วโมง50 นาทีนะครับ เตา ฝั่งขวามือนะตัวนั้นนะครับ เตาที่17นะครับ แสดงอาการว่าติดแล้วนะครับ ไม่รู้ติดจริงติดหลอกครับ แต่ว่าแสดงอาการว่าติดมาแล้ว เราจะปล่อยไปสักครู่ก่อนครับ นี่ครับเช้าแล้วครับ เราก็จะมาเปิดถังถ่านกันครับ เตาที่16 17ครับ ที่ใช้ แบบ เตาจรวดน้ำมันนะครับ แล้วลองมาเปิดดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นี่ครับถ่านที่ได้ครับ นะ ที่ได้จากการเผาจากเตา จรวดครับ นี่ครับ อันนี้ มือว่าเนี่ยผมใส่เกียบลงไปน้ำครับ ใส่เกียบเพื่อจะ เฮ็ดเกียบดำไปเฮ็ดปุ๋ยครับ นี่ครับ ต้นก็จะเก็บดำครับ บ่เป็นขี้เถ้านะครับเก็บดำเป็นถ่านนะครับ เก็บดำนี่เป็นถ่านเนาะ นะ นี่ครับ เตาน้ำมัน นะครับเตาจรวดน้ำมันนะครับ ใส่ได้ดีเลยครับนะ อันนี้ ผลิตโดยเสี่ยประสิทธิ์นะครับช่างประสิทธิ์อุปเจริญ อู่ปอเจริญยนต์บ้านส่งเปื่อยนะครับนะ ถ้าใครสนใจนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ 1,800 บาทครับนะ 1,800 บาทนะก็จะมีเตานะครับ มีแท้งน้ำมันแล้วก็มอเตอร์ให้ครับ ใครสนใจ ใครสนใจก็สั่งที่ พี่อ้วนฉึกๆนี้ได้เลยครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์ไว้ข้างล่างนะครับในไลน์ หรือโทรมาที่นะครับ 089 898 2319 นะครับ โทรหาพี่อ้วนนะครับขายตัวนี้ แต่ว่าผมจะปรับไอ้ตัวนี้ให้มันเล็กลงหน่อยครับเพราะว่าผมว่ามันใหญ่ไปนะครับจะ ให้มันเล็กเพื่อจะได้พุ่งน้ำมันจะได้พุ่งขึ้นสูงๆนะครับ นะฮะตัวที่ทำนะครับ ตัวนี้รับผลดีนะครับใครสนใจก็สั่งซื้อมาได้นะครับนะ ที่ 089 898 2319 นะครับนะ ถ้าจะเมมปุ๊บไลน์ก็จะเด้งขึ้นเลยนะครับ เมมว่าตาอ้วนนะครับ ตาอ้วนเผาถ่านก็ได้นะครับ โอเคครับมา ใครชมมาถึงนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากครับ สวัสดีครับ